A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมวันนี้มันเจอกันในเกม Tower of Fantasy นะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวคิงกันนะครับผมเออคิงเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้เคียวนะครับผมโคตรเท่เลยนะครับเพื่อนๆ โอ้ยอย่างสุดนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยเคียวนะครับผมเคียวเป็นอาวุธประเภทโจมตีนะฮะแล้วก็เป็นธาตุไฟด้วยมีค่า shatter หรือว่าค่าเจาะเกราะอยู่ที่ สิบสี่จุดสาม แต่ตรงนี้ผมขออภัยด้วยนะครับผมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ปลดดาวค่า shatter จะน้อยกว่านี้แต่ว่าก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับส่วนค่าชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ ห้า ค่าชาร์จเนี่ยก็คือค่าที่เราไว้ใช้เก็บ skill discharge นะครับผมอ่าเก็บเกจ discharge นะเคียวเนี่ยจะมี stat อยู่สาม stat นะครับคือค่า Attack ค่า Resistance แล้วก็ค่า เอช พี นะครับสาม stat เนาะส่วนเวลายิ่งเราปลดดาวเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนี่ค่า shatter มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะสร้าง damage ได้เยอะขึ้นด้วยนะฮะนี่เห็นไหมยิ่งเราปลดดาวสูงๆเนี่ย damage ก็จะยิ่งทวีคูณไปเรื่อยๆเลยนะครับผมสามารถมาอ่านรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับการปลดดาวเนาะเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีปกติของเคียวกันดีกว่านะครับผม normal attack เนี่ยจะมีทั้งหมดห้าฮิตนะครับฮิตที่แรงที่สุดเนี่ยจะเป็นฮิตที่สี่นะแต่จริงๆแล้วฮิตที่ห้าเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราลอยขึ้นไปในอากาศด้วยแล้วสามารถทำ air combo ได้ต่อเนื่องเลยนะครับส่วนการโจมตีบนอากาศนะครับผมมีทั้งหมดห้าฮิตเช่นเดียวกันนะเพื่อนๆนะฮิตที่แรงที่สุดจะเป็นฮิตที่สี่นะครับเกมนี้เนี่ยการโจมตีบนอากาศจะแรงกว่าบนพื้นดินส่วนใหญ่นะครับผมหลักๆ combo ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมา test combo กันอีกทีหนึ่งนะส่วน skill ของตัวเคียวเนี่ยมันจะโจมตีรอบตัวเองนะครับสร้าง damage ก็ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวแต่ว่า cooldown เนี่ยจะนานหน่อยนะครับจะเป็นเวลา สี่สิบห้า วินาทีเลยทีเดียวนะครับส่วน discharge skill นะฮะของตัวเคียวเนี่ยมันจะเรียกเคียวออกมานะครับผมนี่มันจะมีการ remove all debuff ด้วยนะครับลบ debuff ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็นี่สร้างเสาเป็นเสาเคียวลงมานะอ่าเป็นเวลา สิบ วินาทีนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยจะมี damage spam มาด้วยนะครับผมทุกๆสองวินาทีเดี๋ยวเราไป test กันอีกทีนึงนะครับผม discharge skill นะเดี๋ยวเรามา test combo พื้นดินกันดีกว่านะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหมฮิตที่ห้าจะลอยในอากาศนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าตัวเราลอยในอากาศเนี่ยก็จะทำ air combo ได้ต่อเนื่องนะครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวมาลอง test ต่อเนื่องดีกว่านะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ต่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ฮิตสุดท้ายหกนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ combo ก็ไม่ยากนะฮะอ่าแล้วก็มี combo dash แล้วก็ฟันด้วยนะครับเห็นไหม dash นี่ ค่อนข้างโอเคนะครับอืม ตอนแรกคิดว่าเคียวมันจะไม่พลิ้วขนาดนี้ผมรู้สึกว่าพลิ้วอยู่นะ อืม เห็นไหม คือโอเคนะครับ อืม โอเคมากๆเลยนะครับ ทำ air combo ก็ง่ายนะครับ ไม่ยากเลยนะ ส่วนใหญ่นะครับ อย่างที่บอกครับผมว่า air combo เกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรอ่ะ เออ มัน มันสร้าง damage ได้มากกว่าบนพื้นดินเยอะนะฮะ อ่า ลองดูนะครับ หนึ่ง สอง นี่เห็นไหม แล้วก็ต่อเนื่องได้นะครับ นี่คือแบบว่า combo เกมนี้ก็น่าสนใจอยู่นะฮะ แล้วแต่ดีไซน์แล้วแต่การออกแบบเลยนะ ค่อนข้างอิสระนะครับ อ่า มาเดี๋ยวเราไปสู้กับ monster ดูนะครับผม เห็นไหม ถ้าเราหลบได้ก็จะมีโดมมารอบๆนะครับผม นี่ air combo หรือจะหลบกลางอากาศก็ได้นะอ่า skill ของเคียวเนี่ยนี่ไหมกวาดรอบตัวนะครับ เห็นไหมสร้าง damage นะฮะ แต่ว่า cooldown นานมาก อืม อ่า feel ประมาณนี้นะครับผม อืม เดี๋ยวเรามาดู discharge skill ก่อนดีกว่านะครับผม อันนี้เดี๋ยวขอใช้ทิ้งไปก่อนแล้วกันนะ โอเค ขอเก็บเกจ discharge แป๊บนึงนะครับ โอเค มา เรามาดู discharge skill กันดีกว่านะครับ ของเคียวนะ ไอ้โอ้โห นี่เนี่ยไหมเสาเนี่ยก็จะสร้าง damage รอบๆ เห็นไหมครับ เออ สิบวินาทีนะครับ อืม นี่ อันนี้คือประมาณนั้นนะ โอ้โห ผมคิดว่านะ วันแรกถ้าเกิดว่าสมมุติเรียดีได้เนี่ย ผมอยากได้ตัวเคียวมาเล่นมากเลยนะครับ เนี่ย หรือว่าจะ combo กลางอากาศก็ได้นะครับ เห็นไหม ต่อเนื่องนะครับ เกมนี้ combo อากาศได้นานมาก air combo นะฮะ นี่ โอเค หลบมานะครับ ขอเก็บเกจ discharge ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดู discharge skill ของเคียวอีกรอบนึงนะครับ อ่า โอ้โห อย่างเท่ สุดเกินเพื่อน อือหือ เป็นยังไงบ้างครับผมกับน้องเคียวนะโอ้โหเหล่ท่อหล่อเท่จริงๆนะฮะโอ้โหอะไรมันจะหล่อขนาดนี้เพื่อน จริงผมละยอมในความหล่อเท่ของแบบว่าน้องเคียวจริงๆนะครับอดใจไม่ไหวนะฮะเปิดเซิร์ฟเนี่ยยังไงก็ต้องมีนะครับโอ้โหบอกเลยเท่ขนาดนี้ใครไม่มีเนี่ยถือว่าพลาดเลยนะฮะโอ้โห เอาจริงแค่ความเท่ก็กินขาดแล้วนะฮะ อืม ไม่ต้องนับความเก่งเลยนะฮะซึ่งเก่งเนี่ยมันเก่งแน่นอนอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะเจอกัน อี พี ถัดไปนะครับผมใครอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรเป็นพิเศษเนี่ยขอมาได้นะครับผมเออเดี๋ยวจะรีวิวให้เป็นพิเศษเลยนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ